กับไลฟ์ของผมก็ได้ครับอิสระเลยแต่มันก็ดีนะผมไม่บล็อกใครเลยนะไม่ว่าจะเป็นอวตารผี อะไรมาจากไหนมาคบหรือบวกหรืออะไรยังไงคือเราจะได้เห็นคนในทุกๆมุมผมคิดแบบนั้นจะได้เห็นว่าใครคิดอะไรกับเราบ้างนะแต่ว่า บางเทียกับโปก อวตารทางเทียมันก็ใส่คำเบาที่ เราก็เดาออกว่าเอ๊ะจังสิแหม กะสร้างมันทุกคน ปัญญาคนไม่เท่ากันก็กินแบบนั้นนะครับ พี่บังออนนะฮะทองการ์เด้นจากประเวศกทมฟูออนไลน์2ยาสีฟันฟูไลน์2
สิบ่ได้ขี่รถไปโรงแรมเขาติ ยัง จะเป็นไร หายไปได้
ไปเอาไหมแม่ลูกไปเอาก็ได้ตัวมาสยามไปเอา
ไอ้บ่บอกไงนะ
หรือให้คนไปเอา
อันเฮาแพ็คออเดอร์อื่นก่อนก็ได้มื้ออื่นเช้าเดี๋ยวว่าไปเอายาสีฟันก่อนโฟไลน์มาตื่น
แต่อยู่โรงแรมมันมีอยู่ใช่ไหม
มีค่ะโทรเช็คแล้ว
ประมาณมาถ่ายรูปให้นาง รูปหน้ากำลังนั่งขายของใช่ไหม สั่งภาพเป็นคนดีก่อน
กล่องคือหมื่นเลยบ่เปิดไฟ
สั่ง มันมีปรับแสงลงมันอย่าให้มัน เนี่ยนะ สั่งภาพเป็นคนขยันกัน นี่พี่บังออนรอรับได้เลยนะครับโคไลสองหลอดส่งแล้วนะครับแพ็คแล้วนะครับ ต่อมาก็จะเป็นของคุณ สมพรนะฮะจากบ่อกุ้ง จังหวัดตรัง ปาด จังหวัดตรัง จากจังหวัดตรังนะครับเจลอาบน้ำ3 ขวด900 บาท เจลอาบน้ำ3 ขวด900จัดให้เรานะครับ
เอาหน้าก็ได้ ไม่มีการ์ดอะไร
เอาสิ การที่จะใส่สนุก
ตีดตีดไปอย่างดี
ออยอันนี้มัน3 ขวดมันคือใส่บ่ได้
มันต้องสลับหัวสลับหาง
อ๋อ
ค่ะ มันเสียงพอดีกล่องเฮา
อ๋อโอเค อันนี้จากบ่อกุ้งเจวอาบน้ำพี่สมพรจากจังหวัด ตรังนะครับขอบพระคุณนะฮะโอ้โหไกลมากมาอุดหนุนกัน แม่บลู
ขอฟังเลยนะ
สร้างภาพเป็นคนขยันก่อนนะ อันนี้คอมเมนต์มันไม่ค่อยขึ้นไม่รู้เป็นไรครับอ๋อขึ้นแล้วเห็นแล้ว คนลดแล้วครับบอสเดี๋ยวมาอ่านคอมเมนต์เดี๋ยวแพ็คกล่อง
คนรถก่อนดิ
เดี๋ยวจะเฝ้ารถเด้อพี่น้องเขาสิเว้าต่ออยู่ เจอน้ำสาว สิมาวานผมหาเกาะผู้นั้นเกาะผู้นี้ผมบ่ยอมรับเด้อผมสิบอกให้มันเข้าเจ้าของแล้วก็ ให้มันเพลินไปทางอื่น ปาก คือ ยืนยันนอนยันเลยผู้ใดเว้าคำนี้ผมบ่รับบ่เอา ผมทำมาหากินตั้งแต่น้อยบ่ได้มีความจำเป็น อย่าคิดว่าเจ้าของคัก ฮักไผก็บ่เป็นหยังดอกแต่ว่ามาอย่ามาหาว่าผู้อื่น เพราะว่าข่อยก็บ่เคยว่าไผ ข่อยก็บ่เคยว่าไผ แนวนี้มันบ่แม่นแนวว่าให้กัน ชีวิตบางเทื่อมันกำหนดบ่ได้ดอกมันเลือกบ่ได้ดอก มันบ่ได้เลือกได้ไปหมดทุกอย่างปานนั้น แม่นบ่ บางเทื่อโชคชะตาวาสนามันก็จับพลัดจับถู เวียงไปหม้องหั้นเวียงไปหม้องนี้เฮาก็ใช้ชีวิตไปตาม นั่นแต่ว่าคันบางอย่างคือคันมัน
เอาเหนียว
ออกนอกเส้นที่มันความเป็นธรรมชาติสุดท้ายมันสิอึดอัดเอง แต่มันก็ต้องวนมาในสิ่งที่มันเป็นจริงล่ะเอียงก็ได้ แต่ทุกอย่างมันต้องเรียนรู้มันก็ต้องมีเจอบ้างมันสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ
สิไปเบิ่งบ่คะ
มันสิไปเฮ็ดจั่งใดมันสิเฮ็ดจั่งใด
ลามาติให้เขามาติ
บางเทื่อ บางครั้งชีวิตเรายังกำหนดเองไม่ได้เลย เมื่อเราเดี๋ยวนี้นะบ่ได้แพ็คเลยเนี่ย
หมดแล้วแต่ว่าอันในออเดอร์ทันได้ปริ้นทันได้หมด
เดี๋ยวเขาจังปินมาก็ได้
อันอ้าย990หรือเปล่าบอกไปเลย700เออ990ป่ะบอกที่เร็วกว่าโอน990บาทส่งฟรี
ใช้กับไลฟ์ของผมก็ได้ครับอิสระเลยแต่มันก็ดีนะผมไม่บล็อกใครเลยนะไม่ว่าจะเป็นอวตารผี อะไรมาจากไหนมาคบหรือบวกหรืออะไรยังไงคือเราจะได้เห็นคนในทุกๆมุมผมคิดแบบนั้นจะได้เห็นว่าใครคิดอะไรกับเราบ้างนะแต่ว่า บางเทีกับโปก อวตารทางเทียมันก็ใส่คำเว้าที่ เราก็เดาออกว่าเอ๊ะจังสิแหม กะสร้างมันทุกคน ปัญญาคนไม่เท่ากัน บางทีถ้ามันสวยงามเกินไปมันก็ไม่ดีนะทุกคนแล้วมันต้องมีอะไรที่มันมาหักล้างกันบ้างในแต่ละอย่างมันถึงจะมีสีสันในชีวิตบางเทียชีวิตที่มันเรียบหรูเรียบง่ายจนเกินไปมันก็บ่ดีนี่แหละห้ามบล็อกผมบอกแอดมินเลยห้ามบล็อกเป็นเด็ดขาดผู้ใดสิมาบวกมาลบกับสร้างพวก ข่อยก็บ่ได้เงืดเทียข่อยก็ หยิบขึ้นมาเพื่อ มันเป็นเรื่องที่ มีอาจจะมีคำบอกแปลกๆของผมหลุดออกไป <laughs> ชีวิตที่มันเงียบสงบหลายเห็นบอกอย่างนี้ว่าไทยนี่รักสงบแต่ถึงรบไม่ขาดนั่นเด้มันด่ามาเขาก็ด่ามันขึ้น มันรูมาเขาเหยียบคอมันขึ้นแล้ว แบตหมด ขอโทษนะครับมาใหม่อีกรอบหนึ่ง แบตหมดครับผมแบตหมดขออภัยนะครับ มาใหม่มาใหม่กำลังเริ่มเข่าได้เข่าเข็มเมื่อกี้ อันนี้คุณตติยาพรแหงหานนะครับ จากอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นขอบพระคุณนะครับฟูไล2ยาสี ออยยาสีฟันเหมือนเหรอดิลูก
เอายาสีฟัน
เอาอันนี้ลงไปแพ็คบ่เอาอันนี้ลงไปซีลบ่
แม่น มันต้องเอาอันนี้ลงไปซีลแหละ
มา
เรียกได้ว่าเดือดกลางไลฟ์เลยค่ะทุกคนขา หลังจากที่บอสบอยศิริชัยได้มีการไลฟ์ขายสินค้านะคะ ที่ตนเองเนี่ยทำแบรนด์นี้มานานแล้ว แต่จู่ๆก็มีคอมเมนต์ชาวเน็ตที่โผล่เข้าไปคอมเมนต์ ทำเอาบอสบอยศิริชัยนะคะ ต้องเดือดกลางไลฟ์ขึ้นมาอีกที อ่ะ ใดๆแล้วฝากนะคะ FC แฟนคลับหรือว่าชาวเน็ตทุกๆท่านที่เข้าไปคอมเมนต์นะคะ บอสบอยศิริชัย อย่าลืมว่าไหว้สวยรวยกระเช้าตอนนี้นะคะ ไม่สามารถนะคะทำได้แล้ว เงินในกระเป๋าเท่านั้นนะคะทุกคนคะ อ่ะ ฝากอุดหนุนบอสบอยศิริชัยด้วยนะคะ สินค้าผู้บริหารบอสบอยตั้งใจสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์สินค้าชิ้นนี้ออกมา เพื่อให้ FC แฟนคลับได้ใช้ของดีเนาะพี่น้องคะ ไปอุดหนุนลาวหลายๆแหน่เด้อ